กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมานั้นเดินทางมาถึงแล้วและบวกกับการ re-rank นั่นเองนะครับและในที่สุด jujija ก็ได้ขึ้น rank ดาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยห่างหายไปนานกับการแจกแผนดาวดำวันนี้ผมกลับมาแล้วครับสไตล์เจเกนจุจะกลับมาไปดูกันว่าผมใช้แผนไหนในการขึ้นดาวดำกับ patch ใหม่คุณผู้ชมครับและนี่คือหน้าตาแผนที่ jujija ใช้ขึ้นดาวดำในซีซั่นนี้พร้อมกับ patch ใหม่นั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งแผนก็เป็นแผนสุดคลาสสิก สี่ สอง สาม หนึ่ง สไตล์เจเกนจุนะครับต้องเรียกว่าสไตล์เจเกนจุแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแท็กติกนะครับในท้ายคลิปแล้วกันว่าผมใช้แท็กติกแบบไหนนะครับจัดตัวยังไงอะไรยังไงนะครับก็แนะนำคร่าวๆบางตำแหน่งนะครับกองหน้าเนี่ยเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยขอเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างมีความเร็วครบเครื่องสองเท้ายิงไกลยิงปั่นได้อันนี้จะดีมากนะครับส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยจานจูจะแนะนำเป็นตัวสองเท้าเปิดบอลดีได้ก็ดีเพราะว่าแผนเราก็สามารถเล่นเปิดมงได้นะครับเล่นตัดปั่นได้นะครับได้หมดเลยนะครับส่วนกลางรุกถ้าเป็นสองเท้าได้ก็ยิ่งดีนะขอตัวที่เน้นยิงไกลกับยิงปั่นนะครับเน้นยิงไกลกับยิงปั่นเลยนะครับเป็นตำแหน่งที่จะวิ่งสอดแทรกขึ้นไปแล้วก็ทำการยิงนะครับทำการจบสกอร์ได้หลายรูปแบบมักมีโอกาสมากด้วยตำแหน่งนี้นะครับส่วนกลางรับก็ขอเป็นตัวที่จะเน้นไปรับแน่นๆสองตัวแล้วก็ยิงไกลได้ก็ดีหรือว่าจะรับแน่นตัวหนึ่งยิงไกลตัวหนึ่งก็ดีนะครับลองลอง balance กันดูถ้าเป็นผมผมจะแนะนำเป็นแบบว่าตัวหนึ่งเกมรับแน่นๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งแบบว่ายิงไกลดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันดูเอ่อสมดุลหน่อยนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ถ้าใครชอบเล่นเกมบุกเนี่ยก็แนะนำเป็นแบ็กที่แบบแบ็กที่แบบเปิดบอลดีๆหน่อยมีความเร็วหน่อยเนาะแต่ผมว่าหาทั้งสองอันให้มัน balance นะครับเกมรุกเกมรับให้มันแบบอาจจะไม่ต้องเด่นไปสักทางก็ได้นะครับให้มันดู balance กันนะครับส่วนกองหลังก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สไตล์เจอเกนจุกันครับสวยครับเอาละครับเราดักบอลได้แล้วก็ค่อยๆเซตกันไปครับพลิกลูกนี้ค่อยๆเซตกันไปและวิ่งเติมขึ้นมาดึงหลอกล่อเล็กน้อยให้มาลูกนี้ตามช่องตามทางแล้วก็ซ้ำเข้าไปครับนี่คือการเข้าทำของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในยุคใหม่ของเจเกนจู แผนเราไม่ต้องรีบนะครับถ้ารีบบุกมันจะเสียกระบวนท่านะครับ มันจะเสียกระบวนท่านะครับไปแล้วครับแต่อ้อมเล็กน้อยแล้วลองปั่นลูกนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เวอร์ชั่นเจเกนจูครับคุณผู้ชม มาครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโน ให้มาที่ซัวเรส แล้วดูดิครับว่างเลยครับฝั่งนี้เห็นไหมฮะนี่คือแผนการเด้นเกนด้า นี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ยุค jujija หรือยุคเจเกนจู มาครับเนี่ยครับค่อยๆเซตกันไป นะครับค่อยๆเซตกันไปมีโอกาสก็ค่อยเข้าทำนะครับไม่ต้องเร่งตัวเองนะแผนเรานะครับ สไตล์เจเกนจุนะครับ แล้วลองปาดมาดูลูกนี้แล้วลองเนี่ยครับนี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแพทใหม่สไตล์เจเกนจุครับ ครับบอลเข้ากลางก่อน ค่อยๆเล่นแบบใจเย็นนะครับ ถึงเราจะโดนนำเราก็อาจจะกลับมาได้ ถ้าเราเล่นตามแผนการเล่นของเรานะครับแล้วลองปาดมาดูลูกนี้โอ้โหและโอ้โหและและโอ้โหในที่สุดก็ได้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทะลึ่งบ้องยิบหาย สวยครับเราดักบอลได้แล้วเราพร้อมการเด้นอยู่แล้วเด็ เรามันสายการเด้นอยู่แล้ว นะครับ เรามันสายการเด้นอยู่แล้ว เราให้มาหลุยตัวหลุยตัว แล้วดู แล้วดูลูกปั่นลูกนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เจเกนจุครับ ไปครับตัดบอลได้เราจะการเด้นเกนด้าแล้วให้ออกมาที่ริมเส้นลูกนี้เอาแล้วครับริมเส้นพอมีความเร็วอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง ดึงกลับมาลูกนี้หลอกล่อหลอกล่อแล้วลองปั่นด้วยซ้ายแม่ยาย แม่ยาย รักมาก สวยครับ ดักบอลมาได้ ให้มา แล้วเบิ้ลต่อมาโอ้โหเราให้มาลูกนี้นี่คือการการเด้นเล็กน้อยของบางส่วน นี่คือการการเด้นหรือการสวนกลับของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ยุคเจเกนจู ไปครับ ค่อยๆเล่นกันไป ค่อยๆ ทำเกมมันขึ้นไปครับเบิ้ลออกมาริมเส้นอีกแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ลองเปิดมาลูกนี้บอลเล่นเวียด เฉียดด้วยเท้าขวาเข้าไป ครับลูกนี้หลอกล่อก่อนหลอกล่อก่อนแล้วเข้ามาเข้ามาแล้วหลอกล่อแล้วเปิด แล้ว เอ้ยโอ้โห ลูกนี้มันคืออะไรครับเนี่ยนี่คือบารมีของเจเกนจูครับคุณผู้ชม สวยครับลูกนี้โอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากครับลูกนี้เราพลิกแล้วเราโบ๊ะเราโบ๊ะแล้วเราบะไปเลยนี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเจเกนจู ค่อยๆเล่นกัน ค่อยๆเล่นกันโจโคเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง ไปครับ ไปแล้วลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับคุณผู้ชมนี่คือการชิป แบบ จุครับ นี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่สะเทือนวงการแรงกิ้งออนไลน์ตอนนี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ สี่ สอง สาม หนึ่ง สไตล์เจเกนจุนะครับจะเห็นว่า patch ใหม่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น patch ที่ค่อนข้างลื่นไหลมากความเร็วเกมมันเหมือนกับว่าถูกเพิ่ม speed ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแผนเราจะทำทำมาเพื่อให้เล่นช้าๆต่อบอลไม่ตามเกมเขานะครับเราจะไม่เล่นเร็วเพราะว่า patch เนี้ยผมสังเกตอีกหนึ่งอย่างคือการเบิ้ลบอลนะครับมันค่อนข้างที่จะเสียบอลบ่อยนะครับขนาดการส่งธรรมดามันยังส่งไปให้ตัวล้ำเลยเพราะฉะนั้นแผนแผนนี้ที่ทำมาคือการต่อบอลเซตบอลเล่นใจเย็นๆนะครับกองหน้านะครับเล่นเล่นวิ่งหาช่อง นะครับกลางรุกนะครับเล่นสอดแทรกขึ้นไปนะครับปีกซ้ายปีกขวาเล่นตัดปั่นนะครับเล่นเติมเกมเล่นปาดบอลนะครับมันมีความหลากหลายของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่แล้วนะครับส่วนกลางรับเนี่ยแผนนี้ก็จะค่อนข้างยิงไกลได้ได้ดีมีโอกาสยิงไกลได้เยอะนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้จะไม่ได้ดันขึ้นสูงมากเท่าไหร่นะครับรอประจำการอยู่แถวๆนี้เนาะนะครับส่วนส่วนแผนเนี้ยผมหลักๆเลยคือจันจูไม่ได้ไม่ได้เอาแบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมนะผมจะเน้นเกมรับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเล่นตามเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะครับเราจะใช้ทั้งหมดนะครับกี่ตัวเนี่ยหกตัวนี้นะครับในการบุกนะครับหกตัวนี้ในการบุกนะครับเดี๋ยวไปชมหน้าตาแท็กติกหน่อยว่าจูปรับแท็กติกทีมเป็นยังไงบ้างนะครับและนี่ก็คือหน้าตาแท็กติกทีมของจันจุนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเจเกนจุนี่ นะครับเกมรับผมจะเล่นเป็นสมดุลนะครับเล่นแนวกว้างห้านะเพราะผมแบบว่าไม่อยากให้กลางรับเนี่ยเอ้ยไม่อยากให้เกมรับเนี่ยมันยืนแบบว่าห่างกันเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้มันยืนกันชิดเกินไปเพราะฉะนั้นเราเซตไว้ที่ห้านี่แหละให้มันยืนพอดีพอดี นะครับแล้วก็เน้นเล่นแนวลึกนะครับเล่นแนวลึกผมจะเล่นเป็นสี่นะเพราะว่าผมจะเอ่อไม่อยากให้เขายิงไกลบ่อยนะครับถ้าผมถอยไปประมาณสามเนี่ยผมบังคับกองหลังไม่ค่อยเก่งเขาจะมีโอกาสได้ยิงไกลบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาพวกตัวรับเนี่ยกลางรับสองตัวเนี่ยดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมานะครับมามาเขาเรียกว่ามามาประกบการยิงไกลของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมบุกนะครับอันนี้ patch ใหม่นะ patch ใหม่ผมผมต้องเล่นเป็นสมดุลจริงๆนะครับเพราะว่า เกมมันเร็วมากนะครับเกมมันเร็วมากต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับบางทีส่งไม่ทันตัววิ่งนะเออนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเล่นเป็นสมดุลไว้นะครับเล่นแนวกว้างเจ็ดนะเพราะว่าผมจะเน้นออกริมเส้นนะครับผมจะเน้นออกริมเส้นให้มันยืนห่างๆกันหน่อยนะครับดึงตัวประกบดึงกองหลังเขาออกไปริมเส้นเราก็แทงตัดเข้ากลางได้นะครับแล้วก็เล่นในกรอบผมใช้เป็นเก้านะเออผมใช้เป็นเก้าเลยเพราะว่าเวลาผมบุกผมจะเอาโถมเข้าไปเลยอะ่ะเกมบุกเราต้องได้หนึ่งสกอร์แน่นอนนะครับเตะมุมหนึ่งฟรีคิกสองนะครับแล้วก็รูปแบบทีมปกตินั่นเองนะครับมาดูในส่วนของแท็กติกนักเตะนะครับจูก็ตั้งไว้เป็นกองหน้าแบบวิ่งทะลุกองหลังแล้วก็หาช่องนะครับแล้วก็ส่วนกลางรุกนะครับกลางรุกสองฝั่งซ้ายขวานะครับผมจะเซตให้เขาเป็นแบบไม่ยึดติดกับตำแหน่งแล้วก็ให้อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับเหตุผลที่ผมไม่อยากให้ยึดติดกับตำแหน่งเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะอยู่ทางซ้ายเกินขวาก็อยู่ขวาซ้ายก็อยู่ซ้ายบางทีผมอยากให้เขาหุบเข้ามากลางด้วยตามจังหวะของเกมที่เราสามารถจะเจาะได้ นะครับแล้วก็ส่วนกลางรุกตัวกลางเนี่ยก็จะเน้นเป็นหาพื้นที่ว่างนะครับให้เขาไปยืนเท่ๆแอ๊กๆอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครมาประกบเขานะครับก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นจะโดดเด่นจะมีอิสระมากขึ้น นะครับส่วนกลางรับก็จะใช้เป็นในเรื่องของดูแลพื้นที่ตรงกลางนะแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้เกมบุกเป็นสามนะผมจะใช้แค่สองพอเพราะว่าไม่อยากให้เขาเติมขึ้นไปเยอะนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยผมไม่ให้เติมขึ้นไปเลยนะครับให้เน้นเล่นเกมรับเพียวๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ